แล้วมองเหี้ยกันนะ
เนี่ย
โอเค วันนี้เรามาอยู่แก๊ง Unfennorkk ดูเลย Unfennorkk ทุกคน วันนี้เราจะไปบ้านเอเชียเซก น้องเพื่อน
ไม่เอาอ่ะ
โอเคเรามารอเอาไม่ได้บาท
เอา
เอาเวลาเหี้ยเอาเวลา นี่เราก็รอ337อยู่นะ เราจะไปบ้านเยเซก เยเซก เซกเซก ขออะไรอย่างเลย ขอสี่น้องได้ปะ ดีเราอยู่บ้านไฟ เรากำลังไปหาอะไรกินกัน เฮ้ยพระเสก ให้โหลกล้องนี้
ฮัลโหล
เว
สวัสดีชาวโลก
เสียงก่อสร้างแม่งแบบดีมากอะ
โอ้โห ไอ้ยี่มันทีหลังหัวเสื้อขาว
อย่า
โคตรนรกเลยสัตว์ไม่ไหวเนี่ย โอ้ยได้พี่อะไร
โอ๊ยแม่งชนกูซะ
บ้านไม่มีหนามบ้านไอ้เสกบ้านมึงสมควรที่จะมีหนามบ้านแล้ว
โคตรแม่เลยนะมันก็ถ่ายด้วย
ลงคลิป
ไอ้สัส
วันนี้เราไปคิว เราอยู่กันในป่า เรามีสัตว์มากมายหลายๆชนิด เราอยู่ที่แดน ฝั่งแอฟริกา เรากำลังเดินตามหาสัตว์
สวยมากเลยบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเสกแม่งโคตรสวย เนอะ ชิลจัด
รีวิว พิเศษและสระว่ายน้ำ
เอาไปกันเองละ
สุดยอดจริง
คือก่อนหน้าเนี้ยคือเราไปเวสเกตมาครับแล้ว ทีเนี้ยมันมีข่าวว่ามันมีคนติดโควิดที่ธนาคารใช่ปะในเวสเกตอ่ะก็เลยเดินไม่ได้เลย ก็เลยต้องมาบ้านเสกแทน
กูจะเอาตูดเลยกูไม่กล้าดูเลยเมื่อกี้กูแบบกูนั่งทำอะไร
อืม
เรากำลังจะอยู่ที่เซเว่นบ้านไทย ตอนนี้เราจะไปซื้อของกิน
เรื่องหัตตี้
เย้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 
มีอะไรแนะนำบ้างครับเชฟเตี๋ยว
ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะปกติผมไม่เคยซื้อเซเว่นกินทำกิ
มีอะไรแนะนำไหม
เราอยู่กับแซมวิสูตรเตี๋ยวตูด จะไปหาหัวกัน
มีอะไรแนะนำบ้าง มีอะไรแนะนำบ้างเร็วเลย
ต้นไอตัวอร่อยมาก
เพิ่งไปซื้อของในเซเว่นมาเสร็จนะฮะเดี๋ยวเรากำลังกลับบ้าน แล้วก็มีของใหม่ด้วยของเถ้าแก่น้อยไอ้มันเป็นชานมใช่ป่าวะ
อร่อย
มันเป็นชานมใช่ไหม
ใช่ชานม
แถวกูแม่งเถื่อน อ่ะรีวิวดิรีวิวหน่อยดิไหนๆก็นี่ละ
รสชาติ ให้ดูรีวิว
อ่ะรีวิว อะไร
เอาแบบน่าปิด
อร่อย วันนี้วันที่29เดือนอะไรวะ มีนา
เดือนมีนา
มีนา <laughs> มีเดือนมีนา2005เอ้ยไม่ใช่ดิ2564
ไปปี2400เหรอ
ใช่2021ตอนนี้เราเพิ่งสอบวันเสร็จเรากำลังไปดู Kong vs Godzilla นะฮะซึ่งอยู่ ใช่ซึ่งอยู่แถวเมเจอร์แล้วทีเนี้ยที่ย้ายมาดูเมเจอร์เพราะว่าที่บอกไปคำคราวก่อนไงเพื่อการเป็นการ save ก็เลยมาดูที่เมเจอร์ปากเกร็ดแทนนะฮะ ตอนนี้หนังกำลังเข้าค่ายก็ไอ้นี่แหละใกล้เข้าโรงแล้วต้องรีบไปก่อนต้องรีบชิ่งเลย
วิ่งไม่ใช่
รีบวิ่ง
จะไปปล้นใครวะ
ไงเป็นไงบ้างหลังจากดูเสร็จ
หิวข้าว
<laughs> อยู่ข้าวคือประเด็นคือตอนที่เรามาถึงโรงแล้วใช่ไหมแล้วหนังแม่งเริ่มพอดีแล้วไม่ใช่ดิมันกำลังจะจบโฆษณาแล้วแล้วคือแม่งไม่มีเวลาถ่ายตอนระหว่างเข้าเลยก็เลย ตัดมาตรงดูหลังดูเสร็จ <laughs> ไงมันเสก
สนุกดี
หนุกดีนะ เดี๋ยวเรื่องรีวิวเดี๋ยวไปคุยกันใน Discord ไป
แรงเกิน
ปั๊ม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 
ทำโอน
ปั๊มปั๊ม
ไม่
ตำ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 
เอาเจ้าของช่องเป็นไรแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเจอแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Godzilla vs Kong นะครับผมหลังจากที่เราดูกันจบ ก็
เย่ เย่
เย่
เย่ เอา
แรงเกิน
วันนี้เราจะมาดูนี่บอกความรู้สึกหลังจากดูกันนะก็
เริ่มแล้วเหรอ
อ่ะเริ่มแล้วสิ
เอาเหรอ
ใช่
แต่ก็ไม่ เลยเหี้ย
โอเคเอารูปนี่แหละ ก็จะมาบอกความรู้สึกหลังดูกันนะ คือต้องบอกก่อนว่าที่เราจะพูดเนี้ยคือเราจะไม่ spoil นะ แล้วก็ดีคือดีแย่คือแย่เลย จะบอกแค่นี้ก่อน เราจะไม่อวยเราจะพูดใน มุมมองของคนที่ดูหนังมาหลายเรื่องแล้วก็มาดูมานี่สังเกตกัน ไปเปิดฉากแรกมีอะไรครับคุณเสกครับ
เออฉากแรกนี่เลยโผล่มาเลย
อะไรผมมาอะไรผมมา
เออ
รถบ้าน
โจทาโร่โผล่มาฉากแรกเลยเว้ย
เดี๋ยวไอ้ โอเคมาจริงใจ
กูบอกว่าแย่แล้วไอ้ห่าราก
โอเคมุมมองของในเรื่องจะมีอยู่สองทีมก็คือทีมคองกับทีมก็อดซิลล่าเฮ้ยมึงอะทีมก็อดซิลล่าคองมึงอยู่ทีมไหนวะ
ไม่มีใครห้ามเลย กูอยู่ทีมก๊อตว่ะ
เรื่องกู
มึงอะ
มีอะไรจะบอก
ว่า
ว่า
เปลือก
เอาไอ้เหี้ยสักทีว่ามัน
อ้าวอ้าว
ก็คือในเรื่องมันจะไปเน้นทางของคองซะมากกว่าเอาตรงเรื่องภาคนี้มันแบบ กูเสียดายมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์มากเลยอะใช่นาง
ก็อดซิลล่ากูดูเป็นตัวประกอบ
ใช่ไม่ได้เป็นตัวประกอบก็อดซิลล่าแบบ
บทมันน้อยกว่า
หมายถึ งทีมของก็อดซิลล่าน่ะมัน
แต่บทก็อดซิลล่ากูน้อยอ่ะ
ใช่มันไม่เชิงน้อยอย่างนั้นแต่ทีมคนอะทีมมนุษย์ของฝั่งก็อดซิลล่ามันไอ้นี่ไปเลยอะ
เพื่ออะไร
เออคือแบบเอาตัวละครเก่ามาแต่มันไม่ เด่นมันไม่ได้เด่นเท่าตัวละครใหม่ที่อยู่ฝั่งคองเลยอะไรประมาณเนี้ย
เออ ตัวละครจากภาคสองไอ้ตัวเอกชื่ออะไรนะที่มันเป็นพ่อของนางเอกในภาคเนี้ยแต่มันแม่งก็กลายเป็นตัวประกอบเลย
คอมมิลลี่อะ ก็เป็นตัวประกอบไปเลยใช่คือแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จริงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรู้จักตัวละครใหม่ขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็โผล่มาเดี๋ยวเรื่องดำเนินไปเดี๋ยวเราก็ชินกับมันเองเดี๋ยวเราก็รู้จักมันดีเองแต่คือแบบเอาตัวละครเก่ามาละแบบเหมือนเอามาขายอะแต่คือ แค่ก็อดซิลล่ากับคองมันก็ขายพอแล้วคือแบบแค่อ่ะเป็นมึงเอาไงอ่ะประกาศว่าอ่ะคองก็อดซิลล่าประกาศว่าจะมันจะซัดกันเงี้ยมึงได้ยินแค่นี้มึงซื้อตั๋วไปดูเลยปะ
ดู
เออถูกปะ
ดู กูจะดู
ใช
กูจะดูที่ก๊อตกู
่ ใช่จะดูพี่ก๊อตใช่ใช่ใช่แล้วโจล่ะครับ
คุณดูสี่กู
เอาไว้ มันเรื่องบทเนี่ยมันขัดตรงที่ ฝั่งทีมก็อดซิลล่าแต่ถ้าเกิดพูดถึงฉากต่อสู้ ของก๊อตกับคองสู้กันแล้วเนี่ยขอบอก
มัน
ง่ายๆมันจะสู้มันมากๆใช่ก็จริงๆมันถูกใจตั้งแต่ภาค
มันมาก
King of Monster แล้วแต่มัน
ภาคนี้แม่งแอคชั่นล้วนๆ
ใช่ King of Monster มันก็เน้นสู้ก็จริงเน้นสู้กันเกือบทั้งเรื่องแต่มันรำคาญตรงบทตัวละครฝั่งมนุษย์เนี่ยแหละ
ไม่ คือ
ก็มีอะไรอีกอะ
มีธานอสโผล่มาด้วยนะ
เดี๋ยวผิดละ
หลุดมาละหลุด
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่
มาละใช
ไป่ไกลแล้วเพื่อน
ใช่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 
ไม่แต่เอาจริงๆ
โอ้โหไอ้นี่ก็ยุให้ไปต่อเลยไม่มีการห้ามกันเลยให้กูห้ามคนเดียวกูเหนื่อยนะเว้ย
แต่กูชอบตัวเด็กนะไม่
คือฝั่งมนุษย์ของคองนี่จะเป็นในนี่เลย เออบางระจันเลยนำมากับคองเลย
แต่มีเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็ไปไกลแล้วไม่ใช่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 
บางระจันนี่มาสเกลไอแลนด์เลย
เออไอ้เห
ขี่ควายมาจากสเกลไอแลนด์
ไม่น่าใช่
เดี๋ยวี
้ย
ไม่เอาก้านกล้วยมาด้วยเลยอะ
โอเคแล้วก็ นี่ก็ไม่ใหญ่เลยไอ้สัตว์ดิ อ่ะแล้วมาฝั่งของคองฝั่งเอาตรงขอพูดง่ายๆเลยนะคือมนุษย์ทุกคนที่เป็นนักแสดงน่ะเล่นดีหมดแต่ติดอย่างเดียวคือบทนั่นแหละส่วนคอง
บทน้อยไปมากเลย
ใช่คองไม่ได้ขัดคองไม่ได้ขัดเลยถ้าเกิดเราดูหนังฟอร์มแบบพวกสเกลแบบหนังมุมมองแบบว่ามีผู้แบบอ่ะอย่างเช่น
ใช่
อสูรไอ้นี่ปีศาจยักษ์มันก็ต้องมีมุมมองของมนุษย์ถ้าเกิดเราจะสนุกกับมันเราต้องครบรสทั้งสองด้านใช่ไหมทั้งมนุษย์แล้วก็ฝั่งของตัว
ใช่
ไททันแต่ว่า มันขัดตรงทีมกอซิลล่าแค่นี้เดียวแบบนิดเดียวจริงๆนิดเดียวเองอ่ะดูอย่างถ้าแทน Transformer ก็ได้อ่ะเราสนุกไอ้ภาคแรกๆเลยนะแบบภาคแรกสุดเลยอ่ะเราสนุกเพราะอะไร
ภาคแรกสนุกสุด
ใช่เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าบทของแซมวิวิกกี้ที่เขาตีมาเนี่ยแม่งมันลื่นไหลมากแล้วคือแบบมันทำให้เราน่าติดตามกับมันน่ะแล้วบวกกับอุปสรรคที่แซมต้องเจอกับพวก ไอ้นี่อีกอะอะไรชื่ออะไรนะ
Decepticon
เอออีเซติคอนเออถูกป่ะเออใช่
ใช่ เบคอนไม่ว่าจะเป็นเอมิฟุคาดะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ว่า
เดี๋ยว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 
เฮ้ยไม่ใช่ ฮะ
ยังไงต่อมีอะไรอีกครับ
ยังไงต่อ
เบี้ยมีแต่เบอร์
ต่อจากนี้ก็ มันก็จะมี Godzilla ที่มันแบบ
ใช่
ใช่ใช่
ที่มันแบบ Godzilla แบบ
จุจุจุ
กลายเป็น Stand อะไรอย่างเงี้ย
จุจุเออใช่ใช้ Stand ใช้ Stand ใช่ใช่ใช่
เออ
เออเออเออ
ถ้า
ภาคต่อไปมันจะมี Stand โผล่มา
เป็นฝั่งคองนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นฝั่งคองนี่จะเป็นไอ้พวกซีซ่านะเออ
ใช่ซีซ่าใช่มันเป็นซีซ่ามันใช่ใช่เพราะว่ามันหลัก
ใช่ใช่
ใช่ๆอย่างนั้นมันซีซ่าก็จะไปสร้างผลปีศาจเทียมขึ้นมาเว้ย
อืม ใช่แล้วซีซ่ามันก็โดนหิน
เดี๋ยว
ยาว
แล้วซีซ่าก็โดนหินทับ
ออกทะเลไปไกลได้ชิบหายกลับมาก่อน
อัน เอาตรงนะคุณถ้าคุณจะไปดูนาจะดูรีวิวของรีวิวหนังของช่องนี้นะคุณไม่ต้อง
เก็บสมองไปเลย
ไม่ต้องหวังสาระกับช่องนี้
<laughs> ไม่ต้องหวังสาระ
ช่องนี้มันไม่มีสาระอยู่แล้ว
ไม่มีสาระ อ่าก็นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละนะ
นี่คือมาพูดความรู้สึกจากหลังดูเฉย
คือ
ใช่เขารู้สึกแต่หลังดูอ่ะง่ายๆคือ
รี
ดี ดีเลย
ใช่
ใช่
เอานิ้วตีไปเลย
นิ้วมือดินิ้วมือ
อ๋อนิ้วมือใช่นิ้วมือนิ้วมือใช่ใช่ใช่
นิ้วมือแต่กูชูนิ้วกลางให้มึงนะ
เอาง่ายๆนะครับคือช่อง
บอกแบบให้แบบตอนฉากสู้กันด้วยแบบกินสิวะให้มันได้งี้ดิไอ้เหี้ย
ช่อง ช่อง ช่องรีวิวหนังช่องอื่นเขาจะชื่อจัดดิอิดช่องผมนี่ผีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเหลือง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 
นี่ครับเหลืองไอ้สัส
เซนเซอร์เซนเซอร์
ติด เซนเซอร์เลยแล้วก็จะมาบอกสำหรับคนที่จะไปดูว่าถามถ้าถามว่ามี end credit ไหมก็บอกตรงนี้เลยว่าไม่มีนะ
ไม่มี
ใช่ มันจะไม่มีอ่ะที่ผมบอกเพราะว่าเผื่อไม่ต้องให้ไปใครมีใครไปเสียเวลาไปนั่งรอ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี end credit มันเป็นหนังฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ไม่มี end credit เราจะตั้งสันนิษฐานกันยังไง ถ้าเกิดที่ผมคิดหนึ่งเลยนะ ถ้านับตั้งแต่ภาคกิโดไอ้เนี่ย
Kong vs Godzilla ภาค 2
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กูว่าไม่น่าจะไม่มีแล้ว
มันย้อนกลับไปนานเกิน
ไอ้นี่ถ้าเกิดนับตั้งแต่ภาคก่อนเรารู้ๆอยู่ว่าคีโดล่ามันมาจากนอกโลกใช่ไหมถ้าเกิดนอกโลกกิโดล่ามีกิโดล่าแล้วแล้วถ้าเกิดมีตัวอื่นอีกล่ะเช่นอาทิเช่นไกกันอย่างเงี้ยไกกันแม่งโคตรอันตรายเลยเดสทรอย
ไม่แน่ภาคหน้ามันอาจจะกลายเป็นการ feat กันกับระหว่าง Godzilla กับ Evangelion ก็ได้ แบบมาสู้กันเอง
เฮ้ยเท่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 เลยเท่เลยอย่างนั้นอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว น่าจะต้องเป็นจักรวาลของ ภาคชินก็อดซิลล่าที่มารวม
ใช่
เออ
มัน
ก็ดี
เออพูดถึงชินก็อดซิลล่าเดี๋ยวมันก็มีชินอุลตร้าแมนมาอีกเออเราก็ต้องรอดูนะชินอุลตร้าแมนก็น่าสนใจอยู่นะสนใจป่ะแต๋ว
สนใจอยู่แต่ไม่รู้จะมีตังค์ไปดูไหม
นั่นสิไม่รู้จะมีตังไปดูไหมก็ขอบคุณ
แล้วก็ลาเลย
โอเคงั้นก็ขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงตอนนี้นะครับผมก็นี่คือการถ่าย vlog ครั้งแรกของพวกเรานะแล้วเราต่อไปอนาคตเดี๋ยวพวกผมจะฝึกถ่าย vlog ให้มันดีกว่านี้ให้มันทำบ่อยๆให้มันคล่องไปเลยแล้วจริงๆอ่ะเพื่อเรื่องถ่ายเที่ยวอย่างเงี้ยเรามีการคิดไว้แล้วว่าแต่ละคนจะชอบถ่ายอะไรคิดเงี้ยอย่างเช่นเตี๋ยวอย่างเงี้ยเตี๋ยวเป็นคนชอบทำอาหารผมก็กะจะให้เตี๋ยว
ตอนนี้แบบ เดี๋ยวชอบดีดนิ้วด้วย
ใช่เดี๋ยวต้องมาทานอสเพื่อน
ชอบเลยนะ
อ่าใช่ก็ผมก็ดูจากทรงก็ผมตอนนี้ก็ฟรีสไตล์อยู่นะแต่ผมชอบน่า
ช่องเรายังเป็นฟรีสไตล์อยู่
ใช่ยังเป็นฟรีสไตล์
ยังไงก็ได้
ยังเป็นฟรีสไตล์คอนเทนต์อยู่นะครับยังไม่มีตายตัวอยากทำอะไรก็ทำไปเท่านี้คือ Unfennorkk ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็บอกไปแล้วว่ามี Fanpage กับ IG Instagram เรียบร้อยแล้ว ก็
อย่าลืมซื้อเสื้อ Unfennorkk ด้วยล่ะ
ไม่มี
ยังไม่ทันมีเลยเพื่อน
อ้าวไม่มีเหรอ
ยัง
ยังไม่มี
ไม่มีเพื่อนยังไม่มี
แล้ว
<chuckles>
ไม่มี
อย่าลืม
และอย่าลืม
อย่าลืมเลยนะอย่าลืมกระทืบด้วยว่าผมอยากเจอบริษัทพวกคุณดูหน้าหีทั้งหลาย
ได้ครับนั่นแหละครับถ้าเกิดพวกเราไปงานแก๊งงานที่ไหนเพื่อคุณเจอโจเมื่อไหร่จัดแม่งเลยนะครับพวกเราจะไม่ห้าม
เลือกได้เลยนะครับผมไม่ห้าม
ใส่หน้าเลยใช่ไหมครับ
ครับผม นั่นแหละแล้วก็ขอลาไปก่อนครับ Adios
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลาก่อน บ๊ายบาย
เดี๋ยวมีบอกลาไหมเพื่อน โอเคเงียบกริบ
You a liar, liar. Da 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 da. You a liar, liar. 全部嘘だって言ってくれよ。 You a liar, liar.